Quick-Fix ของพังที่โคตรเจ๋ง Quick-Fix เป็นหนึ่งในอาวุธรองของ class Medic และมันยังเป็นอาวุธต้นแบบของปืน Medic Gun แต่มันก็เจ๋งหลังจากจบ Meet the Medic ถึงแม้จะพังไปแล้วแต่มันก็ยังมีความสามารถสุดเจ๋ง คือมันสามารถรักษาเพื่อนร่วมทีมของเราได้เร็วขึ้นถึง 40%และสถานะ Uber Charge ก็เต็มเร็วขึ้นถึง 10%แต่มีข้อเสียเล็กน้อยของเพื่อนร่วมทีมของเรา แทนที่จะได้ Uber Heal ถึง 150%พวกเขาจะได้รับเพียงแค่ 125%เท่านั้น และถ้าใช้ Uber Charge ถึงแม้ร่างกายจะไม่เป็นอมตะ ก็สามารถรักษาเพื่อนร่วมทีมได้เร็วขึ้นถึง 3 เท่า พร้อมป้องกันกระสุนระเบิดและไฟได้อีกเล็กน้อย และความโดดเด่นของอาวุธชิ้นนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าทาง player กำลังรักษา Soldier Pyro หรือ Demoman ที่กำลังทำการจัมตัวเองขึ้นไปบนอากาศ ก็จะทำให้เรานั้นจัมไปยังทิศทางเดียวกันด้วย แต่อย่างไรก็ตาม คนที่จะหยิบอาวุธชิ้นนี้มาใช้นั้นควรจะเป็น Medic สายงานเร็ว และก็เป็น Medic ที่ไม่กลัวความสูง